ต่อไปนี้ จะยกข้อความในบาลีแห่งต่างๆมาแสดงตัวอย่างแห่งวิภัชชวาทะ ในเสวิตัพพาเสวิตัพพสูตร มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต มีพุทธพจน์ว่า สารีบุตร แม้รูปที่รู้ได้ด้วยตา เราก็กล่าวเป็นสองอย่าง คือที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี คำที่ว่านี้ เรากล่าวโดยอาศัยเหตุผลอะไร เมื่อเสพรูปที่รู้ได้ด้วยตาอย่างใด อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมหาย รูปที่รู้ได้ด้วยตาอย่างนี้ไม่ควรเสพ เมื่อเสพรูปที่รู้ได้ด้วยตาอย่างใด อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมหาย กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญยิ่งขึ้น รูปที่รู้ได้ด้วยตาอย่างนี้ควรเสพ สารีบุตร แม้เสียง แม้กลิ่นแม้รส แม้สิ่งต้องกาย แม้ธรรมที่รู้ได้ด้วยใจ เราก็กล่าวเป็นสองอย่าง คือที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี ในสมถสูตรอังคุตตรนิกายทัศกานิบาต มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย แม้จีวร เราก็กล่าวเป็นสองอย่าง คือที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี คำที่ว่าดังนี้ เรากล่าวโดยอาศัยเหตุผลอะไร บรรดาจีวรเหล่านั้น หากภิกษุทราบจีวรใดว่า เมื่อเราเสพจีวรนี้ อกุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายจะเสื่อมหาย จีวรอย่างนี้ไม่ควรเสพ บรรดาจีวรเหล่านั้น หากภิกษุทราบจีวรใดว่า เมื่อเราเสพจีวรนี้อกุศลธรรมทั้งหลายจะเสื่อมหาย กุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญยิ่งขึ้น จีวรอย่างนี้ควรเสพ ภิกษุทั้งหลาย แม้บิณฑบาต แม้เสนาสนะ แม้หมู่บ้านและชุมชน แม้ท้องถิ่นชนบท แม้บุคคล เราก็กล่าวเป็นสองอย่าง คือที่ควรเสพก็มี ไม่ควรเสพก็มี ในวนปัตตสูตร มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าอยู่อาศัยแดนป่าแห่งใดแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้าอยู่อาศัยแดนป่านั้น สติที่ยังไม่กำกับอยู่ก็ไม่กำกับอยู่ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่หมดสิ้น ก็ไม่ถึงความหมดสิ้นไป ภาวะจิตปลอดโปร่งจากเครื่องผูกมัดอย่างสูงสุดที่ยังไม่ได้บรรลุ เธอก็หาบรรลุไม่ อีกทั้งสิ่งเกื้อหนุนชีวิต ที่บรรพชิตพึงเก็บรวบรวมได้ คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเครื่องยุยาทั้งหลายก็มีมาโดยยาก ภิกษุนั้น พิจารณาเห็นดังนี้ จะเป็นกลางคืนก็ตาม กลางวันก็ตาม พึงหลีกไปเสียจากแดนป่านั้น ไม่พึงอยู่ เมื่ออยู่อาศัยแดนป่านั้น สติที่ยังไม่กำกับอยู่ก็ไม่กำกับอยู่ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น ก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่หมดสิ้น ก็ไม่ถึงความหมดสิ้นไป ภาวะจิตปลอดโปร่งจากเครื่องผูกมัดอย่างสูงสุดที่ยังไม่ได้บรรลุเธอก็หาบรรลุไม่ แต่สิ่งเกื้อหนุนชีวิต มีมาโดยไม่ยาก ภิกษุนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ ตรองตระหนักแล้ว พึงหลีกไปเสียจากแดนป่านั้น ไม่พึงอยู่ เมื่ออยู่อาศัยแดนป่านั้น สติที่ยังไม่กำกับอยู่ก็กำกับอยู่ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่หมดสิ้นก็ถึงความหมดสิ้นไป ภาวะจิตปลอดโปร่งจากเครื่องผูกมัดอย่างสูงสุดที่ยังไม่บรรลุเธอก็ค่อยบรรลุ แต่สิ่งเกื้อหนุนชีวิต มีมาโดยยาก ภิกษุนั้น พิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นอนาคาริก ไม่ใช่เพราะเห็นแก่จีวร ไม่ใช่เพราะเห็นแก่บิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเห็นแก่เสนาสนะ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่เครื่องยูกยา ก็แต่ว่า เมื่อเราอยู่อาศัยแดนป่านี้ สติที่ยังไม่กำกับอยู่ก็กำกับอยู่ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น ภิกษุนั้นตรองตระหนักแล้ว พึงอยู่ในป่านั้นไม่พึงหลีกไป เมื่ออยู่อาศัยแดนป่านั้น สติที่ยังไม่กำกับอยู่ก็กำกับอยู่ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่หมดสิ้นไป ก็ถึงความหมดสิ้น ภาวะจิตปลอดโปร่งจากเครื่องผูกมัดอย่างสูงสุดที่ยังไม่ได้บรรลุเธอก็ค่อยบรรลุ อีกทั้งสิ่งเกื้อหนุนชีวิตก็มีมาโดยไม่ยาก ภิกษุนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ พึงอยู่ในป่านั้นแม้จนตลอดชีวิต ไม่พึงหลีกไป ในอภัยราชกุมารสูตร มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส อภัยราชกุมารทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ผู้เจริญ คำพูดซึ่งไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่น พระองค์ตรัสหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า นี่แน่ราชกุมาร ในเรื่องนี้จะตอบลงไปข้างเดียวไม่ได้ ต่อจากนั้นได้ทรงแยกแยะคำพูดที่ตรัสและไม่ตรัสไว้ มีใจความต่อไปนี้ หนึ่ง คำพูดที่ไม่จริงไม่ถูกต้อง ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นพระองค์ไม่ตรัส สอง คำพูดที่จริงถูกต้องแต่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น พระองค์ไม่ตรัส สาม คำพูดที่จริงถูกต้องเป็นประโยชน์ ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น พระองค์เลือกกาลคือเลือกเวลาตรัส สี่ คำพูดที่ไม่จริงไม่ถูกต้อง ไม่มีประโยชน์ ถึงเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น พระองค์ไม่ตรัส ห้า คำพูดที่จริงถูกต้อง แต่ไม่เป็นประโยชน์ ถึงเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น พระองค์ไม่ตรัส หก คำพูดที่จริงถูกต้องเป็นประโยชน์ เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น พระองค์เลือกกาลคือเลือกเวลาตรัส ในศีลปัตตสูตร อังคุตตรนิกายติกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ ศีลพรต การบำเพ็ญข้อปฏิบัติยากลำบาก พรหมจรรย์การบำเรอสิ่งบูชามีผลทั้งนั้นหรือ พระอานนท์ทูลตอบว่า พระองค์ผู้เจริญ ในข้อนี้จะตอบลงไปข้างเดียวไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นจงจำแนก พระอานนท์ทูลว่า เมื่อเสพศีลพรต การบำเพ็ญข้อปฏิบัติยากลำบาก พรหมจรรย์ การบำเรอสิ่งบูชา อย่างใด อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมหาย ศีลพรต การบำเพ็ญข้อปฏิบัติยากลำบาก พรหมจรรย์ การบวงบำเรอ อย่างนี้ไม่มีผล เมื่อเสพศีลพรต การบำเพ็ญข้อปฏิบัติยากลำบาก พรหมจรรย์ การบำเรอสิ่งบูชา อย่างใด อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมหาย กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญยิ่งขึ้น ศีลพรต การบำเพ็ญข้อปฏิบัติยากลำบาก พรหมจรรย์การบำเรอสิ่งบูชา อย่างนี้มีผล ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลข้อความนี้แล้ว พระบรมศาสดาทรงพอพระทัย ในวัชชิยสูตรอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต วัชชิยมาหิตะคฤหบดี ได้เข้าไปยังอารามของอัญญดิรถีปริพาชก ได้สนทนาปราศัยกับปริพาชกเหล่านั้น ปริพาชกได้ถามว่า นี่แน่ท่านข้าบดี ทราบว่า ท่านพระสมณโคดมทรงติเตียนตบะหมดทุกอย่าง ส่งค่อนว่า กล่าวติผู้บำเพ็ญตบะ ผู้เป็นอยู่คร่ำคร่ำทั้งหมดโดยส่วนเดียวใช่ไหม วัชยมหิตะตอบว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงติเตียนตบะหมดทุกอย่างก็หาไม่ จะทรงค่อนว่ากล่าวติผู้บำเพ็ญตบะ ผู้เป็นอยู่คร่ำคร่ำทั้งหมดโดยส่วนเดียวก็หามิได้ พระผู้มีพระภาคทรงติเตียนตบะที่ควรติเตียน ทรงสรรเสริญตบะที่ควรสรรเสริญ พระผู้มีพระภาคทรงเป็นวิภัชชวาที ทรงติเตียนสิ่งที่ควรติเตียน ทรงสรรเสริญสิ่งที่ควรสรรเสริญ ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคมิใช่เป็นเอกังสวาที มิใช่เป็นผู้กล่าวส่วนเดียว ต่อมาวัชยมาหิตะข้าบดีได้ไปเฝ้าทูลความแด่พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสอธิบายถึงตบะที่ควรบำเพ็ญและตบะที่ไม่ควรบำเพ็ญเป็นต้น โดยหลักความเจริญและความเสื่อมแห่งกุศลและอกุศลธรรม คล้ายกับเรื่องก่อนๆในสุภสูตร มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส สุภมานพ บุตรของโตเทยพราหมณ์ ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านพระโคตมะผู้เจริญ พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวไว้อย่างนี้ว่า คฤหัสถ์เป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรมที่เป็นทางรอดพ้นให้สำเร็จได้ บรรพชิตหาใช่เป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรมที่เป็นทางรอดพ้นให้สำเร็จได้ไหม ในเรื่องนี้ท่านพระโคตมะผู้เจริญกล่าวไว้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูกระมานพ ในเรื่องนี้ เราเป็นวิภัชชวาทะ เราไม่ใช่เป็นเอกังสวาทะ เราไม่สรรเสริญการปฏิบัติผิด ไม่ว่าของคฤหัสถ์หรือของบรรพชิต คฤหัสถ์ก็ตาม บรรพชิตก็ตาม ปฏิบัติผิดแล้ว เพราะการปฏิบัติผิดเป็นเหตุ จึงเป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรมที่เป็นทางรอดพ้นให้สำเร็จไม่ได้ เราสรรเสริญการปฏิบัติชอบ ไม่ว่าของคฤหัสถ์หรือของบรรพชิต คฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม ปฏิบัติชอบแล้ว เพราะการปฏิบัติชอบเป็นเหตุ จึงเป็นผู้ยังกุศลธรรมที่เป็นทางรอดพ้นให้สำเร็จได้ สุภมานพทูลถามว่า ท่านพระโคตมะผู้เจริญ พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวไว้อย่างนี้ว่าการงานฝ่ายฆราวาสนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นกิจใหญ่ มีเรื่องราวมาก มีการระดมแรงมากจึงมีผลมาก การงานฝ่ายบรรพชานี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นกิจน้อย มีเรื่องราวน้อย มีการระดมแรงน้อยจึงมีผลน้อย ในเรื่องนี้ท่านพระโคตมะกล่าวไว้อย่างไร พระพุทธเจ้าตอบว่า ดูกระมานพ แม้ในเรื่องนี้ เราก็เป็นวิภัชชวาทะ เราไม่ใช่เอกังสวาทะ การงานที่เป็นเรื่องใหญ่เป็นกิจใหญ่ มีเรื่องราวมาก มีการระดมแรงมาก เมื่อไม่สำเร็จ เป็นสิ่งมีผลน้อยก็มี การงานที่เป็นเรื่องใหญ่เป็นกิจใหญ่ มีเรื่องราวมาก มีการระดมแรงมาก เมื่อสำเร็จเป็นสิ่งที่มีผลมากก็มี การงานที่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นกิจน้อย มีเรื่องราวน้อย มีการระดมแรงน้อย เมื่อไม่สำเร็จเป็นสิ่งมีผลน้อยก็มี การงานที่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นกิจน้อย มีเรื่องราวน้อย มีการระดมแรงน้อย เมื่อสำเร็จเป็นสิ่งมีผลมากก็มี ต่อจากนี้ทรงอธิบายและยกตัวอย่างการงานสี่แบบนั้น การงานฝ่ายฆราวาสเท่ากับฆราวาสกรรมฐาน ก็คือการงานอาชีพต่างๆเช่นทำไร่ไถนา การงานฝ่ายบรรพชาเท่ากับบรรพชากรรมฐาน ก็คือกิจของผู้บวช